สวัสดีค่ะ มาพบกับทิชานะคะ ในรายการ truemusic sis's story ค่ะ วันนี้นะคะลุคที่ทิชาจะพาสาวๆมาแต่งเนี่ยรับรองค่ะว่าต้องกรีดร้องกันแน่ๆค่ะ เพราะว่าลุคที่เห็นตอนนี้นะคะ เป็นลุคของนางฟ้า Victoria Secret ค่ะ ลุคนี้นะคะแต่งได้ไม่ยากเลยค่ะ สาวๆคนไหนนะคะ ที่พยายามจะแต่งลุคนี้มาโดยตลอดเนี่ยวันนี้นะคะทิชาจะแต่งให้ดู step by step เลยค่ะ ไปดูกันค่ะ เริ่มต้นลุคนี้นะคะ ด้วยการลงรองพื้น pre ค่ะ ชาจะบีบรองพื้นลงบนฝ่ามือนะคะ แล้วก็ warm รองพื้นค่ะ จากนั้นนะคะลงรองพื้นแล้วก็ใช้แปรงลงรองพื้นวนให้ทั่วหน้าจนกว่ารองพื้นจะเนียนค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาในการลงรองพื้นเนี่ยชาแนะนำให้ใช้การลงโดยใช้แปรงนะคะ เพราะว่าการใช้แปรงเนี่ยลงยังไงก็เรียบเนียนแน่นอนค่ะ ต่อมานะคะชาจะลงไฮไลท์ค่ะ วันนี้นะคะลง Benefit High Beam ตัวเดิมค่ะ เป็นไฮไลท์แบบครีมนะคะ ลงบริเวณโหนกแก้มนะคะ คาง จมูก เหนือริมฝีปาก แล้วก็ระหว่างคิ้วค่ะ มาถึงคิ้วกันบ้างนะคะ ชาเลือกลงที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นค่ะ ของเคสนะคะ ชาเลือกสีที่ 2 ค่ะ ลงตามรูปคิ้วเลยนะคะ จากนั้นชาจะใช้ Cosluxe นะคะ เป็นดินสอเขียนคิ้วค่ะ ใช้ด้านแปรงนะคะ ปัดขนคิ้วให้เรียงตัวกันก่อนค่ะ จากนั้นนะคะใช้ด้านดินสอเขียนโครงคิ้วให้คมขึ้นค่ะ โดยลุคนี้นะคะชาจะเน้นการตวัดหางคิ้วลงมามากกว่าปกตินิดนึงค่ะ เสร็จแล้วชาจะใช้เคสมัสคาร่าสำหรับขนคิ้วนะคะ ปัดย้อนรอบนึงค่ะ แล้วก็ปัดตามรูปคิ้วอีกรอบนึง มาถึงตากันบ้างค่ะ ลุคนี้นะคะชาเลือก Naked Palette 1 มาใช้ค่ะ สีแรกที่จะใช้นะคะคือสีทรายคาค่ะ สีนี้จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ แล้วก็มี glitter อยู่ข้างในด้วยค่ะ ลงให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ สีต่อมาค่ะ ชาใช้สี Smoke เป็นการคัดเบ้าค่ะ คัดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ บริเวณหางตาเข้ามาถึงกลางตาค่ะ เสร็จแล้วนะคะชาจะใช้สีที่เข้มขึ้นมาอีกหนึ่งสีคือสี Dark Horse ค่ะ ใช้บริเวณหางตาเหมือนกันนะคะ คัดเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆ เลยบริเวณชั้นตาขึ้นไปนิดหน่อยค่ะ ต่อมาค่ะชาจะใช้สี Half Baked นะคะ เป็นสีทองลงบริเวณหัวตาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ชาเลือกอายไลเนอร์แบบครีมมาใช้ค่ะ เป็น Auto Pencil นะคะของ e t u c e ค่ะ เขียนเป็น wing ตวัดขึ้นไปเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วดัดขนตาค่ะ ติดขนตาปลอมนะคะ ขนตาปลอมที่เลือกใช้วันนี้จะเน้นบริเวณหางตาถึงกลางตาค่ะ เพื่อเน้นให้ดวงตาเนี่ยดูกลมโตแล้วก็เฉี่ยวด้วยค่ะ ติดขนตาเสร็จแล้วนะคะ เรามาปัดมาสคาร่ากันค่ะ มาปัดแก้มกันบ้างนะคะ วันนี้ชาเลือกสี Rose Gold ของ Sleek Makeup ค่ะ ปัดบริเวณโหนกแก้มไปถึงหางตานะคะ การปัดแก้มแบบนี้เนี่ยจะช่วยให้หน้าของเราเนี่ยดูเรียวยาวมากขึ้นค่ะ วันนี้สีลิปสติกที่ชาเลือกมาใช้นะคะ จะเป็นสีของ Chic Room ค่ะ เป็นสีส้มนูดนะคะ ทาลงไปให้ทั่วริมฝีปากเลยค่ะ จากนั้นนะคะชาจะใช้กระดาษทิชชู่นะคะซับ1ทีค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้ลิปสติกเนี่ยติดทนนานมากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะชาจะใช้ลิปสติกของ Oriental Princess นะคะ เป็นสีนูดลงทับอีกครั้งหนึ่ง แล้วชาก็จะใช้กระดาษทิชชู่ซับอีกรอบนึงค่ะ เสร็จแล้วชาก็จะลงลิปสติก Oriental Princess นะคะทับอีกรอบนึงค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ลุคนี้นะคะสำหรับใครที่รัก Smoky Eye อยู่แล้วเนี่ยชาแนะนำเป็น Everyday Look ได้เลยค่ะ หรือว่าจะแต่งทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนได้ทั้งสองงานเลยนะคะ ตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนลิปเป็นสีสดใสหน่อยก็ได้ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะลุคของนางฟ้า Victoria Secret แต่งไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็อย่าลืมมาติดตามชาในรายการ True Music Sis Story ครั้งหน้านะคะ ว่าชาจะพาแต่งลุคไหนกันอีก วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ